โดนนะครับตัวแรกครับ อ๋อ เฮ้ย ขาดโอ้โห เฮ้ยกิ๊บ กิ๊บระเบิดตัวที่สองนะครับผม จากที่ทำหลุดไปสองตัวนะครับ สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามชมช่อง Nafy Fishing Channel ผมนะครับผมสำหรับวันนี้ผมพาทุกคนมาแก้แค้นตามคำสัญญานะครับ สำหรับคราวที่แล้วนะครับเละนะครับผม ได้กลับไปตัวเดียวนะครับผมสำหรับบ่อไทนานานะครับก็สำหรับวันนี้ผมจะมาแก้มือนะครับผมสำหรับงานกระพงนะครับก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับผมว่าวันนี้ ผมจะแก้มือได้หรือผมจะมาเละซ้ำ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ เหยื่อพร้อมแล้วนะครับผมสำหรับสัปดาห์ที่แล้วนะครับไม่มีนะครับเหยื่อตัวนี้นะ เดี๋ยวลองดูครับวันนี้ จะแก้เกมยังไงนะครับผมสำหรับผมนะ ได้เหยื่อประจำบ่อแล้วนะครับ ลองดูนะครับผมว่าจะทำได้กี่แต้มนะครับสำหรับวันนี้นะครับตอนนี้ผมก็อยู่ได้ตำแหน่งของผมละนะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ ผมนะครับไม้แรกนะครับผม สำหรับไทยนานานะครับ กออย่างเดียวบ่อนี้นะครับเราคราวที่แล้วนะครับ สำหรับเช้านี้นะครับผมผมใช้หัวห้ากรัมนะครับ กับยางดำหางเขียวนะครับ ลองดูนะผม สำหรับเช้านี้นะ โดนนะครับตัวแรกครับ
เฮ้ยปล่อยดิ โอ้โหเอามาทำไมเนี่ยเนาะ
มาแล้วครับ ท่านที่หนึ่ง
รู้ไปเอามาทำไมเนี่ย
แต้มที่หนึ่งนะครับมาแล้ว สำหรับแต้มแรกครับน้ำเช้าครับ เก็บได้ไปหนึ่งแล้วนะครับผม กับปลากอนะครับ หาแต้มที่สองกันต่อนะครับผม <laughs> อ๋อ เฮ้ย ขาดโอ้ย เฮ้ยกิ๊บ กิ๊บระเบิด โอ้
กัดใกล้ๆเลย
ใช่
เปิด
ใช่ ตัวที่สองนะครับผม จากที่ทำหลุดไปสองตัวนะครับ ได้อยู่ครับ อ่ะ ขอบคุณครับ โอเคขอบคุณครับ หลุดไปสองแล้ว หลุมนี้ยังคงมีตัวอยู่นะครับ โอ้สำหรับบ่อนี้ครับกอปลายางจริงๆครับ คราวที่แล้วมา เห็นน้ากอกอจริงๆครับบ่อนี้โอ้โห โอ้ อ่าสำหรับตอนนี้นะครับผมจะเก้าโมงแล้ว ผมทำได้สองแต้มนะครับผมแต่ก็มีหลุดไปสองนะครับ จะเก้าโมงแล้วนะครับผมก็ยังกอปลายางอยู่นะครับสำหรับบอลนี้ <laughs> กอปลายางอย่างเดียวครับ เสาร์ที่แล้วมานี่คือนั่งมองน้าน้านี่ตาปิบๆเลยนะครับ ปลายางดำหางเขียวเราไม่มีนะครับวันนี้เตรียมมาแล้วนะครับผม ก็เป็นอย่างที่คาดไว้นะครับ กับสีดำหางเขียวจริงๆ นี่ผมใช้หัวห้ากรัมอยู่นะครับ เสียดายเหยื่อนะครับ ตัวที่หลุดไปแล้วกิ๊บระเบิดนะครับ เหยื่อไปกับปลาแล้ว รอดูนะครับผมสำหรับแต้มที่สามนะครับผม โอ้นะครับ ไม้เดียวนะครับ ไม้ยาก เรียบร้อย แต้มที่สามนะครับ กลับไปย่างเหมือนเดิมนะครับผม นี่นะครับ มาย่างสีเดิมครับ เรียบร้อยนะครับ กับแต้มที่สามนะฮะ บ่อนี้นี่คือ ปลายางจริงๆ <laughs> แน่นอนนะครับ ช็อคผมจะเหลือนิดเดียวแล้วนะครับจะหมดแล้วนะ วันนี้ผมก็มาแบบตั้งใจมากอเลย <laughs> เออตั้งใจมากอเลยเสาร์ที่แล้วไม่ได้แล้วโอ้โห ยอมเลยเสาร์ที่แล้ว ไม่ยอมเข้าไป โอ้ย แต้มที่สี่นะครับ ถึงคออีกแล้ว นี่ครับสี่ตัวนะครับ จากปลายางสีเดียวเลย <laughs> โอ้โห ชัดเจนนะครับบ่อนี้ ก็แนะนำนะครับแนะนำน้ำมานะครับพกเหยื่อสีนี้มาด้วยนะครับ ต้องมีนะ โอเคเดี๋ยวไปต่อเลยครับ นะครับตอนนี้ก็สิบโมงยี่สิบแล้วนะครับ สำหรับบ่อนี้นะครับก็เป็นการกอพยางนะครับ หนักไปทั้งกอจริงๆนะครับผม สิบโมงจะครึ่งแล้วผมก็ยังต้องกอพยางอยู่นะ สำหรับบ่อนี้นะครับ เหยื่ออย่างอื่นน้อยครับไม่ค่อยโดนนะ กัดแต่ปลายางนะครับปลายางกอด้วยนะ ก็จะเหมาะกับสำหรับน้ำมือใหม่นะครับผม ที่มา ตกง่ายหน่อยนะครับผมสำหรับการกอปลายางนะ ปั่นไปเรื่อยครับตีปั่นไปเรื่อยครับมันก็กัดเองครับ แผลเต็ม กัดที่เกือบทุกตัวเลยครับ โอ้ย นี่เกือบทุกตัวนะครับวันนี้ สำหรับแต้มที่ห้าครับ สุดแล้วครับ ตัดสุดเลย ช็อกผมหมดแล้วนะครับ คันนี้
เราต้องพิจารณาแล้วเนี่ย
<laughs>
นะ เราต้องพิจารณา
มาเพื่อลอกกันบ้านเลยครับ <laughs> ตอนแล้ว
เรา เราต้องที่เกิดเหตุเลย
<laughs> หัวห้า เนี่ยครับ ดำหางเขียว มาลอกเขานะครับวันที่เสาร์ที่แล้วนะครับ
เอาเลี้ยงมันก็กินหัวห้าหัวเจ็ดเลย ไม่โดน
โอ้โหช็อกหมดแล้วเหลือคืบเดียว โอเคเดี๋ยวไปต่อนะครับผม มามาตามแต้มที่หกนะครับ ก็สำหรับบอไทยนานาวันนี้นะครับ เรื่อยๆนะครับขึ้นเรื่อยๆ นี่ครับผลของเหยื่อนะครับผมก็สำคัญนะครับผมจาก แต่ละบ่อเนี่ยครับมันไม่เหมือนกันนะครับ บางบ่อมันจะกัดเหยื่อชนิดอย่างเดียวเลยครับชนิดอย่างนั้นอะอย่างเดียวเลย เหยื่ออื่นไม่เอาเลยนะ คราวนี้เราก็ต้องมาดูครับเวลาเราจะไปที่บ่อไหนเนี่ยอย่างผมเนี่ยเสาร์ที่แล้วนี่ เงือบเลยครับ เหยื่อที่มีอยู่ครับ ไม่เพียงพอนะครับ เหยื่อที่เขาใช้กันผมไม่มีเลยนะครับเสาร์ที่แล้วก็เลย เสาร์นี้มาแก้ตัวนะครับผมโดยการหาเหยื่อที่บ่อที่เขาใช้กันนะครับ เป็นปลายางสีดำหางเขียวหางเหลืองอะไรพวกนี้ครับ เราไม่แนะนำยี่ห้อนะไปหาดูเอานะครับ ครับ โอ้โหไซส์ ไซส์บึกเลยอะ ขอบคุณครับ <laughs> ตึงคออีกแล้ว หมดแล้วนะครับช็อคผมสุดแล้ว หมดแล้วครับช็อกเลย สุดนะครับ เดี๋ยวคันนี้ผมเก็บนะครับผม เปลี่ยนคันนะ แล้วก็ตอนนี้เที่ยงสิบห้านะครับผม ก็วันนี้ผมจะตกถึงแค่บ่ายสองนะครับ ต้องไปทำงานต่อนะ เดี๋ยวมาดูกันตอนนี้ผมได้เท่าไหร่แล้วล่ะ เจ็ดแต้มแล้ว มารอดูครับตัวที่แปดนะครับจะได้หรือเปล่า ก่อนกลับบ้านนะครับ ก็เหมือนเดิม <laughs> วันนี้ บริกรอย่างเดียวนะครับ ลุยไปครับ ดูนะครับแต้มที่แปดจะมาหรือเปล่านะครับ ตัวที่แปดนะครับผม อย่างไกล อันนี้ช็อคยี่สิบปอนด์นะครับสำหรับคันนี้นะครับ เล็งนานไม่ได้ พลาด เรียบร้อยครับผม <laughs> แต้มที่แปด ครับสำหรับวันนี้ครับ มาแก้แค้นนะครับ ปลากอครับเหมือนเดิมนะครับ เที่ยงยี่สิบครับตัวนี้ ผมตัดช็อคครับ ครับบ่อไทยนานานะครับ เหยื่อยังโอเคผมตัดช็อคก่อนครับเดี๋ยวไปกันต่อครับผม แต้มที่แปดนะครับ ได้จนได้นะครับก็เหมือนเดิมครับผม ตามตัวที่เก้าผมมีเวลาเหลือเยอะนะครับ เลิกบ่ายสองนะวันนี้ กอไปเรื่อยๆนะ เนี่ยครับกอธรรมดาเลยนะ นี่ครับบ่อนี้ยอมจริงครับสำหรับการกอนี่คือแบบ กินปลากออย่างเดียวนะครับทั้งวันนะครับ นี่เที่ยงนะครับไม่ต้องเก็บเลยครับ คือสำหรับบ่อนี้เนี่ยเขาไม่มีวันต้นวันเก็บแล้วเขาเปิดทุกวันนะครับ เขาอยู่ที่ว่าเขาจะลงปลาวันไหนนะครับ ให้ตามหน้าเพจเอานะ แต่สำหรับผมมาผมสะดวกวันเสาร์นะครับ ก็ จริงๆวันนี้ก็ต้องทำงานตอนเย็นด้วยนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับบ่ายโมงนะครับผม เดี๋ยวอีกสัก สักครึ่งชั่วโมงนะครับผมก็จะเก็บของแล้ว นะครับ ก็น่าจะ เลิกแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับบ่ายโมงน่าจะบ่ายโมงครึ่งนะครับจะเก็บของ ออกจากบ่อก็สักบ่ายสองพอดีนะครับผมมีเวลาเดินทางไปทำงานนะฮะ สำหรับผลวันนี้ก็ เป็นที่น่าพอใจนะครับผมเป็นไปตามคาดนะครับหลังจากได้เหยื่อนะครับผม ที่ใช้กับบ่อนี้นะครับ ครับก็ สำหรับวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วนะครับผมผมต้องกลับไปทำงานแล้วนะครับสำหรับวันนี้สนุกมากนะครับผมสรุปวันนี้ผมจัดไป แปดแต้มก็มันๆเลยนะครับผม จากการหาเหยื่อมาได้ ก็ มันเป็นลักษณะของการตกปลากระพงนะครับ คือมาทริปแรกเนี่ยเราอาจจะต้องมาดูนะครับเพื่อว่าบ่อเนี้ยน้าๆเขาใช้เหยื่ออะไรกันนะครับ มาศึกษานิดนึงนะครับ แล้วรอบหน้าครับก็มาเลยจัดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการตกกระพงนะฮะสำหรับปัญหาวันนี้ก็คือผมจะปลาไปทำอะไร <laughs> ปลาเยอะเกินก็ยังไงไว้ติดตามคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ ฝากนะนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ